ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม จะเปิดเพลงก่อนมันเงียบไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาตีบวก skill บวก9นะครับ เมื่อเช้าผมตีขึ้น8ไปแล้วนะครับ แล้วมีทุนอีก16ใบแค่นี้ก็ใบละ105 บาท110 บาทแล้วนะครับ โหขาดเปิดเกมมาไม่ถึงอาทิตย์ขาดทุนไปเป็นหมื่นแล้วอะใบบวกเมื่อวานรับมา 4,000 ใบใบละ4 บาท วันนี้ผมขายไปใบละบาทผมกลัวตก ขาดทุนใบละ3 บาทลองไปคิดเอา แล้วเปิดไข่เปิดนู่นเปิดนี่ขาดทุนไปเป็นหมื่นแล้วอ่ะ นี้จะมาหวด E บวก8ขึ้นบวก9นะครับ เหลือแค่16ใบแล้วแอบหวดไปแล้วตอนแรก ตอนนี้ผมขาย M ละ130 บาทนะครับสนใจทักเฟซมาได้นะครับหรือทักแฟนเพจมาได้นะครับ รับไปละ105 บาทนะครับกันแตก เหมือนรู้อัดคลิปเลยมาเพิ่มให้ด้วยใบหนึ่ง โอ้ย ก็ธนาคารไงครับเลขธนาคาร เซ็งว่ะ เหี้ยเอ้ยใบบวกอะไรจะขนาดนั้นวะ17ใบมาวันนี้กันแตก ลงทุน1,700 1,800อีกแล้ววันนี้ กับ E ครับบวก9จะติดไหมว่า ธนาคารอะไรวะนะ กรุงไทย 9500448157 15 บาท ใครสนใจจะมาขายของอะไรผมก็มาได้นะครับ V10 ม้าลายนะครับใครไม่รู้ม้าลายอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ คนไหนวะเมื่อกี้นี่มั้ง ไปหัว skill ไป บวก9โชว์ไปทีดิ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ป๊าบ ไม่ติดใบแรกหายไปแล้ว100 บาท ช้ำใจวะช้ำใจวะเศร้าวะ GM หมดเยอะแล้วนะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีของคนอื่นนะครับ skill ผมเองนะครับ ไป โอ้โหไม่ติด ไป โอ้โหไม่ติด ไป คืนทุนหน่อยเว้ยใบบวกขาดทุนเยอะ โอ้โหไม่ติด โอ้ย300ละ300-400ละ400แล้วดิ โอ้ไม่ติด ไม่ติด เอาไงดีวะกู ใบละ100เลยนะ ไม่ติด หัวต่อเลยเอ้า โหฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคนดูเจ็บจัดเลยว่ะ เหลือแค่นี้ใบบวกเหลือ9ใบเนี่ยจะติดหรือเปล่าไปดูครับ โอ้โห8ใบสุดท้ายครับ โอ้โหไม่ติดกลับถิ่นเดิมดีกว่า เฮ้ยช่วยหน่อยเถอะ GM เรทมันเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ไม่ติดอะไรวะเฮ้ย ไม่ติด5ใบสุดท้ายครับ ถ้าไม่ติดกูจะเลิกทำคลิปตีบวก เอ้า ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมาเฉย ไอ้เหี้ยเมื่อเช้าหวดใบเดียวติดบวก8คิดว่าแม่งจะใบเดียวติด สรุปโดนไป14ใบนะครับติดบวก9แล้วนะครับเอาหวดแม่งให้หมดไปเลยเหลือ3ใบเหลือไว้ทำไมวะ ไหนๆก็9แล้ว บวก9ขายได้เท่าไหร่วะ นึกว่าจะลั่น10ให้ skill นี้ทั้งหมดลงทุนไป กี่บาทวะ ตอนแรกซื้อบวก7มามัน600เมื่อเช้ากันแตกอีก1ใบเป็น700อันนี้อีก17ใบ 2,400นะครับลงทุนไป 2,400 ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้จะถึง 2,000 sub แล้วนะครับฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับทิ้งไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับ